สวัสดีครับครับผมสมาชิกสนุพงศ์รับบทเป็นลีออนครับครับเจมพงษพักครับรับบทเป็นภพผานครับฟีดแบ็กที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เราก็เกินเกินคาดเนาะสำหรับสำหรับเจมคือต้องบอกว่าเกินคาดครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยแล้วเราก็ได้มีเหมือนกับได้มาเป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้แล้วเราก็ไม่คิดว่าเอ้ยฟีดแบ็กของลีออนพภพาน่ะมันจะดีแบบนี้อะไรอย่างนี้ยครับผมเพราะว่าเราเห็นแฟน ฟีดแบ็กมาหลากหลายช่องทางเลยอะไรอย่างเนี้ยไอจอะไรอย่างนี้ด้วยครับเราก็บอกว่าชื่นชอบทั้งเรื่องโอคุพานเลยล้วก็ดีใจเนาะก็ได้เห็นทั้งคนที่ชอบครับผมคือพวกเราตั้งใจทาแล้วแบบว่าผลตอบรับมันออกมาดีก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจครับแล้วเราไปวันแรกที่จะต้องมาเจอกันมันมีความรู้สึกยังไงบ้างเขาดูเหมือนมาเหมือนคนละทวีปเลยอะเราก็เป็นจีนแล้วนี่ก็เป็นฝรั่งเลยม่เป็คืลทวีปออ้าวคนละทวีปใช่ไหมครับแต่ยังไงรัาสมาครเคือม คือผมของพี่เจมเนี่ยก่อนที่เราจะมาเล่นด้วยกันเนี่ยคือวันคือเรารู้จักกันมาก่อนแล้วก็พอไปเจอ Marketing กันวันแคสติ้งก็เอ้าพี่เจมอา่เอาเหมือนกับเจอคนรู้จักแล้วก็แบบพอรู้ว่าเราจะได้เล่นด้วยกันก็รู้สึกว่ามันสบายใจขึ้นในระดับหน <ừ> ึ่งแบบความสนิทเราแบบเราสนิทกันมาในระดับมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยช่ที่เขากปรู้จักกันรู้จักกันเพราะอะไรคือเหมือนมันเป็นเป็นโปรเจกต์เล็กๆหนึ่งอันครับผมที่ที่ที่ได้ทําร่วมกันแล้วมันก็แยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยพอแยกกันไปเสร็จ ไม่รู้ด้วยอะไรด้วยแหละรครับมันก็เลยแบบมาเจอกันอีกในโ<ม><ล>ปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วความสะายเออใช่คือเราก็ประหลาดใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าทํางานกับน้องแล้วเออแบบเราสบายใจอะไรย่างเงี้ยก็เลยดีใจที่ได้ทํางานร่วมกันไอตอนมาเจอกันที่รู้ยังว่าต้องคู่กันย,ยังับตอนนั้นยังเหมือนกันเพราะตอนตอนตอน,ตอนแคสติ้งเนาะตอนนั้นอะ่ะยังยังไม่รู้ครับแต่รู้ว่าน้องเอาก็มาแค้เหมือนกันแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าใครจะแคสเป็นบทอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอมาวันที่ วันที่สองเนาะวันที่ก็คือเราได้เล่นคู่ลองเข้าคู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับเฉพาะเได้มาล่วมกันจริงจริงนี่คือล่วมกันครั้งแรกมาหรือว่าจริงคู่ไม่ครับอันนี้คือจริงๆเลยครับเพราะว่าอันนี้โปรเจกต์แรกใช่โปรเจกต์ก่อนในนี้ไม่ใช่ซีรีส์ครับคือจากคนนี้จักกันต้องมาเล่นคู่กันมันจะต้องมีปรับมีจนอะไรประมาณคือตอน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 ที่แตทติ้งพอได้เข้าคู่กันเนี่ยพอเห็นเป็นพี่เจมเรา ผมมองว่ามันทําให้เรารู้สึกสบายใจมากกว่าผมี่แบบว่าเอ้ยเราไม่เก่งมันทําให้อาการเก่งของเราเนี่ยลดน้อยลงแล้วก็ทําให้มันออกมาดีได้ง่ายขึ้นครับใช่ครับเพราะคล้ายๆกันเลยเหมือนใช้เวลาปรับจูนค่อนข้างน้อยอครับผมเพราะว่าเหมือนเราอะโอเคแล้วอะเรารู้ว่าคือเขาอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยไม่ต้องแบบมาทําความรู้จักกันใหม่ไม่ต้องมาเออนั่งถาม อะไรกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแสดงว่าก่อนนั้นนี้นิ่จั่กันมันเพิ่มข้าที <t <t aps> <t aps ่จะไม่ใช่แค่คนปกผ่านแต่ติดก็เ้ิ่มาจะสนิทกันใช่ครับใช่ครับเพราะว่าพอมาร่วมกันก็ไม่ต้องเวลาพฤติกรรมเลยรู้ก็คือมันมันก็จะเป็นแบบเราเราเราห่างกันไปช่วงหนึ่งเนาะอะไรเงี้ยช่วงแล้วพอมันกลับมาเจอกันใหม่อ่ะมันก็มีนิดนึงที่เราจะต้องแบบถามสารทุกสุขเด็อบจันแบบแบบยังไงค่อยๆแบบต่อกันก่อนพอมันตอเสร็จแล้วปุ๊บแต่คือพอมันต่อแล้วคือมันติดง่ายแล้วครับ ถ้าแต่พอม,มาเป็นตัวละครแล้วอ่ะมันจะต้องปรับปรุงอบ้างเ,นะเพราะว่าแต่ละคนก็คป็มันื่องต่างกันใช่ไหมครับใช่ครับผมก็พานนะสำหรับเจมกับพพพานใช่ไหมฮะจริงๆแล้วม,ม,มันมันมันมีอะไรหลายๆอย่างนะที่ที่ค่อนข้างตรงกับพพพานอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าในหลายๆคนอนะ่ะอาจจะเห็นพพพานแล้วรู้สึกว่าเอ้ย e ภพพานดูแบบนิ่งๆเงียบเงียบดูแบบว่าเข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราได้เห็นหลายๆมุมของพพพานเราจะเห็นว่าเอ้ย e เขามีความ ก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีความมีอารมณ์ได้หลากหลายมีความรู้สึกได้หลากหลายมีมุมแต่ละมุมชาอยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะเห็นซึ่งอาจจะช่องใช้เวลาแบบปรับจูนนิดนึงกับตัวละครแต่ว่าพอเราเข้าแล้วอ่ะมันก็ค่อนข้างรีเลทกับเราได้ครับก็ไม่ได้ยากงเราก็เล่ีตัวเองอยู่นในบางเรื่องครับผมที่ที่ไม่ใช่เป็นตัวเองก็จะเป็นเรื่องแบบเจ้าชู้คาสโนวาานี้ห่างไกลตัวมากครับยืนยันยืนยันช่วยยืนยันหน่อยไกลแค่ไหนมันไกลแค่ไหน มากมากก็แบบคือไม่รู้สิจะพูดยังไงผมก็ไม่รู้ว่าคนที่แบบว่าเออต้องมีแถวคาวแลพาวมิสเน่แบบว่าเออแบบต้องหล่อตลอดเวลาเพอร์เฟกตลอดเวลาเป็นยังไงอะไรน้องยังเด็กน้องยังเด็กครับแต่สิ่งที่น้องทำมารู้สึกว่าดูเป็นธรรมชาติมากเลยดูจริงมากเลยครับก็แสดงว่าเราเทามาได้ดีทุกคนทักไปมาดูเราเล่นเป็นตัวของตัวเองรู้ว่าดูเป็นธรรมชาติมาก พอไหมครับผมท <laughs> ี่ซีเกมพิ่ิยงนั้นเพราะว่าน้องดูเล่นเป็นแบบลื่นไหลมากเลยเหมือนแบบว่าเหมือนคนมีประสบการณ์ <laughs> ไม่ไม <laughs> คีคือคือคือเราก <laughs> ็เห็นว่าหลังกล้องอ่ะเขาก็จะถามแบบ acting coach ว่าผมต้องทำยังไงครับแบบผมต้องเปลยตายยังไงผมต้องใช้เสน่ห์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่เห็นพอแอคชั่นปุ๊บเอาก็ทำได้นี่ <laughs> เอ๊ะยังไงเราก็ทำได้นี่แสดงว่าสมาก็คือดีไซน์การแสดงเราเองหรือว่าต้องใช้ตายยังไงก็เลยดูเป็นนุ่งเจ้าเสน่ คือพอพอพอมาแอคชั่นปุ๊บเราต้องสวมบทบาทใช่ไหมครับผมคิดว่าแบบก็เราคือรีออนเราจะมาแบบเป็นสมาร์ทที่แบบเขินอายไม่ได้แล้วต้องแบบเออเราต้องมั่นใจในตัวเองแบบสายตาที่มองคนนน้นมองคนนี้แบบว่ามันต้องแบบมองเรามองให้เขารู้ว่าเรามองเขาอยู่นะอะไรประมาณนี้ครับผมให้เขารู้สึกสแสดงว่าพอเราได้บทมาแล้วบทเป็นคาลิเกอร์ของสมาร์ทเนี่ยมันคือมนไห้คาลิเกอร์ของสมาร์ทมันค่อนข้างไกลตัวสมาร์ทเลยในในแค่เรื่องเรื่องที่แบบว่าพลวพาวครับอ่ออา ส่วนส่วนเรื่องอื่นที่แบบว่าเป็นคนส,น,สนุกสนานที่ค่ะนี่ก็ใกล้ตัวครับผม,มแล้วพอคนทําเล่นเล่นสเสมือนจริงมากผมผมรู้สึกผมดีใจนะเพราะว่าผมทําให้เขารู้สึกได้ครับมมันแสดงให้เห็นแล้วว่าผมทําออกมาดีแล้วผมเขารู้สึกดีใจ <ๆ S 2> แล้วพอมาต้องมาคู่กันต้องมาคุยแค่ไหนว่าเราจะต้องแบบคู่นี้ต้คงพาก,กับจีออกไปด้ยวยกันมันต้องคุยแค่ไหนให้คู่เนี้ยให้คนจาได้ว่าเออคู่นี้ก็เป็นหนึ่งคู่นะในเรื่องนี้ก็ จริงๆแล้วเราใช้คําว่าเราทําหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดละกันครับผมทั้งทั้งทั้งเจมเองทั้งสมาร์ทเองอะไรเงี้ยเราก็สุดท้ายแล้วผมคือผมเชื่อในในมีไมาวายเชื่อในพี่มเมว่าบทตัวละครเนื้อเรื่องทุกอย่างอ่ะมันมันลงตัวแล้วมันแบบดีที่สุดแล้ว มันอยู่แค่เราสองคนคือทําหน้าที่ตรงเนี้ยให้มันแบบให้มันเต็มที่แล้วเราเชื่อว่าทุกคนจะจดจำทั้งรีออนและคุณผานแน่นอนครับผมแสดงวาา่าคุณไม่คาดคิดว่าคนจะจดจำเราได้ขนาดนี้ใช่ <ๆ S 1> <ๆ>ก็เป็นฟีดแบ็กที่น่าดีใจมากเครับผ<ช><ๆ>ม,มหรือว่าคู่แรกก็ดูน้ำขึ้นน้ำลงอยู่คู่เราก็เลยแบบว่าดูใสๆรักกันเป็นคู่ฟิงก็จริงๆแล้วจริงๆแล้วที่อยากจะบอกว่ามันก็คาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะทั้งสองคู่อะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะก็รีออนคุณผ่านก็ผมว่าก็เช่นกันนะอะไรเงี้ยถ้าได้ดูถึง จนจบเลยเนี่ยรับรองว่าเนาะมันจะมีเน็กเอพิโซด อย่าง e ีล่าสุดก็มีคนมาจับตามองว่าสรุปแล้วคือที่เราเดิมบอกว่าเราจะไปเล่นต่อหรือว่าอะไรยังไงหรือจะแยกกันหรือว่า,ย,าย,ยังไงสปอยแล้วมาดูว่ายัางไงออุยถ้าสปอยนี้ก็คงคงไม่ได้ต้องแบบว่าไปไปไปลุ้นดูเองว่าสุดท้ายแล้วแบบเอ๊ะลีออนเหงาเพราะอะไรหรือหยุข้าวเฉย,ยหรือเปล่าจริงเขงาทำหน้าเศร้าเพราะอาจจะไม่ได้กินข้าวเออหรือว่าพ่อพานธ์อาจจะแค่มาบอกว่าลืมของอะไรหรือเปล่าแอบต้องไปดูเขาทุกคน ก็คือให้คนฆ่าเจ้าเราไปเลยใช่เราต้องไปลุ้นกันเอาเองครับเออแล้วตอนนั้นวันนี้มันจะมีอีพีพิเศษด้วยใช่าใช่ครับเป็นสเปเชียลเอพิโซดครับเป็นยังไงบ้างเล่าจริงๆเพราะว่าจ่ากับเกิด์ก็เล่ามาแล้วอ่าก็สำหรับสเปเชียลเอพิโซดก็หลังจากที่เดี๋ยวทุกคนได้ดูจนถึง EP 12เนาะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแล้วเชื่อว่ามันต้องมีอ่าหลายๆคนอ่ะที่จะมีเรื่องราวที่แบบว่าเอ๊ะมันจะยังไงต่ออะไรเงี้ยเรื่องราวหลังจาก อ,อ่าใช่แล้วคือรับรองว่าใน s p ย c i a พิโซดอ่ะทุกคนจะได้เคลียร์แน่นอนเนาะครับอืมแล้ววันนี้เราสองคนสนิทเันมากแค่ไหนคอับก็จริงๆ <c oughs> เ,เราก็คือจะพูดไม่รู้เขาไม่รู้จะใช้คาว่ามากแค่ไหนอ,<ช>อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราสามารถแบบเป็นตัวของเราเป็นตัวของ,อของตัวเองได้อะไรอย่างเง<ต>ี้ยเราไม่ต้องมาคอยคีบลุกอ่าแบบเป็นตัวตัวเป็นตัวเราให้เขาเห็นได้เลยคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรแบบเนี้ยครับ สิ่งที่ไม่ต้องถามคือฉากเอ็นคนจะรู้ดว่าฉาก NC ของพี่เมย์ก็คือนี่ยายเพราะว่าเห็นภาพแต่ว่าเป็นซีรีส์มันก็ต้องเป็นแบบนึงแต่ว่าถ้าเป็นอันพัดมันก็จะรุนแรงเออมันมันเป็นขนาดนั้นครับแม้เราจะไม่ได้มีทุกฉากแต่ว่าพอมันมีแล้วมันก็รูสุกว่าใครทำโอเคครับจิกหมีขึ้นไปที่ให้ไปอะ่ะ <laughs> ก <laughs> ็ แม่แฮอมเท่าที่มาแบบว่าพอตอนจะเล่นเอซีด้วยกันมันจะต้องมันจะต้องคุยกันมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะอ่าใช่ใช่ครับก็ก็จับมือกันก่อนมาราลองจับมือมองหน้ากันก่อนครับผมอ่าแล้วก็ลองกอดกอดกันดูอ่าแบบทำไมมันยังเขยู่มัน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 เหมือนกับว่าเพื่อเพื่อลดความเขืนแต่พอทําแล้วก็มันมันเขืนมากขึ้นอธิบายพี่วัมที่ว่ามันเขินอะไรระมาณมมันไม่รู้สิครับแบบว่า ก็ปกติอ่ะเราก็คุยกันปกติเป็นพี่เป็นน้องคุยเล่นกันแต่พอเข้าฉากเอ็นซีเหมือนกับว่าเป็นพวกผ่านบิเลออนแล้วเนี้ยแล้วแบบต้องสลัดความเป็นสมาร์ทเจมไปอะไรเงี้ยผมก็แบบก็ก็ตอนกอดก็ตอนกอดตอนยังไงม่ถูรือไม่ถูกถูกทำทางนี้ตลอดเวลาหมาถึงว่าพี่เขาช่วยคัดให้ผมหน่อยไม่ไหวแล้วมันยังไงมันยังไงอารมณ์ตอนนั้นคือกอนเล่นมันมันจะต้อง มันต้องสลัดความเป็นสมาเจมไปครับผมก็แบบลดความเขินแต่พอเรากอดรองอะไรกันแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่าเขินมากขึ้นครับผมแต่คือแต่คือแต่ความเขินน่ะผมผมว่าความเขินตรงนั้นมันอย่างอย่างที่สมาธิเคยพูดหละครัว่าความเขินตรงนั้นมันช่วยทําให้เขาเรียกว่าแบบมันทําให้ดูเรียวขึ้นความรู้สึกของลีออนและพุพานอ่ะมันมันมันมาดูเรียวขึ้นเพราะว่าเหมือนทั้งคู่ก็ยังใหม่ในในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบกลับไปครั้งแรกของเขาทั้งคู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความแบบอ่ะเคินที่แบบ ผสมกันแต่ถ้าตามคาแรคเตอร์ของลีออนเนคือเขาเป็นขาวเกยวกับเรื่องที่มันเขาเชี่ยวชาญอ่าใช่เขาแพรวใช่มันก็ทำยังไงให้มันดูเชี่ยวชาญแต่กลับพบพานคือแบบกับพบพานลีออนจะดูเป็นแมวน้อยไปเลยคเอาไปแต่มันก็มีฉากที่บอกอยู่ว่าผมจะใช้ประสบการณ์ทั้งหมดมาใช้กับพิภพคนเดียวแล้วอย่างตอนก่อนเราเปิดอะไรเขาเปิดไม่เก็ก็ปกติมันฟิลแบบว่าไม่ได้ปกติมันคือปกติ ก็ปกติคือแบบเรากินข้าวด้วยกันเราพูดคุยเล่นด้วยกันเราไม่ได้ถึงเนี้ยถึงตัวขนาดนั้นนะว่ากอดก็แบบมันก็เคลื่อนนิดนึงมันต้องมีบ้างใช่คือมันคือการแบบแนบชิดที่แบบว่าไม่ได้แบบอัดูอาดกันด้วยค่ะก็สก็ส่วนหนึ่งครับผมมันมีอะไรมันมีนะครุ่นเกหรือว่ามันอุ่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 นเป็นไงงบ้าอค่อนข้างที่นอุ่นอุกนอุ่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 นไม่ไนอุ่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 เงี้ยแต่ว่า พอถึงตรงนั้นแล้วก็อ,วอย่างที่บอกคือ,อคก็ต้องสปิริตครับก็ต้องทำเต็มที่เพราะว่าคือทีมงานทุกคนอะไรเงี้ยคือเขาเต็มที่มากๆแล้วคือวันนั้นเราถ่ายสายเอ็นซีไปสี่ชั่วโมงโได้แค่แค่ไม่ถึง แค่แค่เบรกอีกเบรกเดียวใช่ไหมแค่ถ้าออนแอร์ใช่ครับแค่แค่แค่ตอนนั้นถ้าถ้าออนแอร์ตอนนี้คือแค่แค่แค่นี้ครับทำไมมันมันไม่ติดตรงไหนมันติดคือมันเก็บละเอียดมันเก็บใช่ครับลงคืออย่าบอกคือพี่เมย์ก็ไม่ได้ปล่อยให้ผ่านง่ายๆใช่ต้องพี่เมย์มีว่าอะไรอยากได้แบบไหนพี่เมย์เหรอเขาบอกว่าแอร์พี่เย็นหรอเจมเขาอกตอดสมารทแล้วว่าพี่ว่าแอร์พี่เย็นหรอว่าไงรู้สึกร้อนๆควันขึ้นเขามีว่าอะไร แม่คือด้วยความที่อยากให้งานออกมาดีครับพี่เมย์เขาก็ต้องการทั้งทั้งทั้งอารมณ์ความรู้สึกภาพเสียงทุกอย่างอ่ามันก็ต้องมามาเรียกว่ามาครบหมดเพื่อให้มันมันมันดูจริงและดูเรียวให้คนรู้สึกภาพอารมณ์ที่เ็้าใได้เสียงมันต้องทําอะไรหรอเสียงมันคือยังไงมันมันต้องไปดูไปดูในตอนนี้ถามก็เลยถามว่า ไม่แต่ได้อารมณ์มันโอเคตาเยิ้มแต่เสียงมันคืออะไรพี่เจมบอกไปแล้วโอเคบออโอ้เจมกับโอ้ย่างงี้แค่นี้เองมันมันต้องมีสายเสียงประมาณโปรเจกต์ไหนเอาละผมยุนแล้วไม่ก็อย่างอย่างแบบไอ้อย่าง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 ลายชสการจุ๊บกันอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ต้องแบบมีแบบเสียงอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเพื่อให้มันดูจริงไงอะไรอย่างเงี้ย มันยากมากกับการที่มันไม่สามารถเมื่เราพูดน่มันไม่เสียงได้แต่ถ้าเวลาจูบกันมันจะต้องทำเป็นเสียงมันจะต้องทำยังไงให้ไม่เกิดเสียงก็คือต้องไม่ผมว่าธรรมชาติมันมันก็เป็นเสียงอยู่มันมันก็เกิดเสียงได้อยู่แล้วนะผมว่าผมก็มันก็เลยแค่โอเคเลาก็พยายามแสดงให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดมันก็นั่นแหละครับตอนที่เราเล็นกักันเสียงนี้กี่เทสเสียงจุ๊บกันเนี่ยโอ้ยผมจำได้ว่าวันนั้นคือแบบมันเมาจู ก็คือจะเติมลิบบ่อยหน่อยใช่ครับวันนั้นอะไรเงี้ยครับจริงๆสี่ชั่วโมงทำไมมันถึงยาวนานขนาดนั้ก็คืออย่างอย่างที่บอกเขาว่าเก็บเก็บรายละเอียดคือเก็บหลายมุมครับตรงไหนที่มันนานที่สุดที่จะต้องบอกว่าพี่เมย์ยังไม่ได้อารมณ์พี่เมย์อ่ะก็น่าจะตอนอยู่บนเตียงนั่นแหละฮะ มันก็อยู่บนเตียงแต่เริ่มต้องเริ่มอยู่แต่บนเตียงแต่เริ่มทำไมถึงว่าตรงซีนตรงอีกตรงไหนที่สึกว่าที่ขอเพิ่มอย่างี้ที่ขอทมอ๋อคืออย่างงี้ครับคือเขาจะมีอินเสิร์ตหลายหลายมุมอย่างเช่นแบบว่าฟิลแบบมือแบบมือมือเกาะหลังมือแบบว่าจับที่ที่ผมขยุ่มหอ่อาแบบที่ลายเอออะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อเพื่อให้แบบมันดูมีอารมณ์มากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบต้องเก็บเจาะรายละเอียดหลายมุม ู้อ่อฉากเราถ่านแล้วพี่ถ่าจริงเขาเล่นฉากนนะเราเขินกันตรงไหนถ้าต้องมองหน้ากันเนี้ยเขินไหมไม่นะครับอ่ะแล้วจริงเหรอเรนี่เขินอยู่เลยนะอ่ะแล้วเขินังเขินถามว่าเขินจริงๆม่ว่าเรามองหน้าจะต้องเล่นฉากเป็นซีด้วยกันที่แบบว่าเออต้องแนบเรื้อกันอย่างเงี้ยมันมันคือถ้าสำหรับผมอะถ้าตอนนั้นมันเป็นพบพานกับดีออนเนความสัมพันธ์ตอนนั้นอะมันมันมันเขินน้อยกว่ากับการที่ถ้าสมมติเนี่ยมองกันตอนเนี้ยคือตอนนี้ผมเขินมากกว่าเออเท่ากับตอนนั้นนะฮะ แล้วเราเกิดในสมาสเกิดในเวามคือตอนนี้ถ้ามองหน้าผมไม่เขินอ,อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าแบบไปฉากนั้นกลับไปฉากนั้นก็คือก็ยังเขินเหมือนเดิมผมว่าไม่ว่าจะผ่านไปกิจฉากกิจฉากที่เป็นเอนซีนเนี่ยผมว่าผมก็จะเขินเหมือนเดิมครับผมกลับอะไรแบบนีอ้อย่างที่เจ็ดอย่างเจมเขาบอกว่าเา รู้สึกว่าการจูบมันยากครับเราเอาอะไรมันยากสับฉากเอ็น no ซีที um> ่เด่ไม่ยากครับบอกไปเลยไหอถ้าบอกว่าตอบไม่ยากนะพี่กัย้อนกลับไปตัดอดีนอันแรกอัะงมัไม่ได้เราเราผมมันก็คล้ายพี่เจมาผมก็คือเรื่องจูบเรื่ององศาของกล้องอะไรอย่างนี้คือแบบเราจะทาเกินเฟรมไม่ได้มันจะไม่ได้แล้วเราก็ต้องมาเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยผม มันมีปัญหา่าเสียงว่าอยากที่พี่เจมพูดเสียงจูบมันจะต้องได้ไรมันต้องเทคให้พี่เมย์ได้ยินนะก็อย่างที่พี่เจมพูดแบบถ้าเราจูบแบบรู้รู้สึกกับมันจริงๆมันจะออกมาโดยธรรมชาติครับผมมันแบบเราตกมืออะไรเงี้ยถ้าปากประกบกันแล้วมันก็อาจจะมีด้วยความกีที่เราต้นทินเราบอกว่าเราไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้แต่ในฉากเซ็ซีฉากนั้นเราต้องมีการคนคุมเกมครับมันจะต้องยังไงโปรเจกต์ยังไงมีภาพในหัวไปก่อนเล่นก็คือเราต้อง นำเขาให้ได้อ่าเหมือนกับจูงมือเขาไปอ่าอย่างเช่นแบบอย่างเช่นที่แบบเขาปิดตาอะไรย่างเงี้บบยวก็บอกพี่พ่อปิดตาทำไมมองผมสี่ครับ<อ>ผม<อ>ก็ต้องเป็นผู้นำเมันหนักใจมัด้วยวันที่ที่เราเขาก็เล่นไว้หนักเอรีโอกับไอเนียฟีเขาก็เล่นเยอะแบบว่าเอ็เนซีเอยเอนะแล้วพอมา<ด>ถึงฉากเราคนคายอคาดบองว่ามันจะต้องเ <c oughs> อ็นซีเราคือขาเขามันก็ดูเดียดเฉยแลวนะของเราก็แบบ ด้วยความที่เรากุ๊กคิดกันมาแล้วอะมันมันมันถ้าเราผมนะฉากเอซีขผมก็คือแบบมันดูแบบ<อ>มันดูมีความแบบ<อ>ยังน่ารักอยู่อะอย่าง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 คู่เขาก็เคยบอกว่าคู่เขาเอ็นซีเขาคือแบบอะไรนะเหมือนถ้าเปรียบเสมือนแบบยาดองมูเ่าอะไรอย่างเงี้ยาอไม่ยินรีอะเขาเร่มแล้วเราจะเป็นแค่แบบค็อกเทลแล้วกัน <laughs> เอเออย่าดองมูเ่า เรามีเรามีการช่มยร่วมดีไซน์มาเพราะว่าคอนดิชนของเขาก็มีร่วมดีไซน์กับอีเมย์หรือว่าเออฉากตีตู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นภาพจังของเรามีดีไซน์มาก็หรือว่าแค่คิดได้แต่ว่าสี่ชั่วโมงเนี้ยท่านมันจบ <S <S หรัอจบไม่สีจกกี๊ดหรือ,อยังไงเออคืออาจจะไม่ได้ร่วมดีไซน์ขนาดนั้นแต่ว่าตอนที่เราเล่นอ่ะพี่เมย์เ,เขาก็ปล่อยให้เราอิมพไวยไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมอย่างตอนจูบตอน เมื่อว่าอะไรยาเงี้ยผมยาวจนกว่าจะมีเสียงคุ้มค่าอะไรเงี้ยครับผมก็เขาก็ปล่อยให้เราลองลองอินโไว้ดูอะไรเงี้ยครับคือก็ช่วยขายไปด้วยกับครับอาก็หมายนกัว่าเสนอไอเดียอาโอเคไหมครับอะไรเงี้ยแลวหลังจากเนี้ยอีพีที่จะพรุ่งนี้แล้วก็ตอนพิเศษมันจะมีไหมเป็นสีสำหรับเราอุ้ยบอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้เลยบอกไม่ได้นะครับเอะอาจจะมี ไม่มีนะเวอ้ต้องไปดูครับอกไม่ได้แล้วพอเราถ่ายไอซีออกไปแล้วคนก็พูดถึงว่ามันดูเจิมุูลดูน่ารักสมกับที่เราซื้อไีเขาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างหน้าตาที่ซื้อเขาก็รู้สึกก็ก็รู้สึกดีใจครับผมที่ทุกคนชอบมันก็อย่างที่ผมบอกก็แสดงว่าเราทําออกมาดีจนทุกคนอินินไปกับเราก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆครับครับฝากเหลือทุกทีเหลืออีพีสุดท้ายว่าเราถุกลงเราจะกลับมาบกกันหรือว่าเราจะกลับ สาบประเทศกับแม่ว่านจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็สําหรับวันศุกร์นี้นะครับผมเป็น EP 12ครับ EP สุดท้ายแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนครับมาติดตามครับผมมาดูบทสรุปกันนะครับทั้ง เลโอเฟียสนะครับแล้วก็กวกรีออนกับกุพานด้วยเช่นกันครับว่าสุดท้ายแล้วจะลงเออย่างไรว่าทีเซอร์ที่ทุกคนเห็นนี้มีแมววาจะปัดแกงอีกหรือเปล่า,า,าแกงหลายรอบมากเอ๊ะหรือจะเป็นไปตามนั้นเอ๊ะยังไงบอกไม่ได้ยังไงต้องติดตามครับรับรองว่าสนุกแล้วก็ทุกคนต้องแบบจดจำแน่นอนไม่เลื่อนหรอกไม่ล่มหรอ <c oughs> <c oughs> ไม่มีถามล่มแน่นอนครับก็คือยิ่งกว่าแทาทันิค <c oughs> โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ